สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาสอนครับ สอนคำวาดรูปไททันทีวีแมน อยากพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ข้อแรกนะคะแล้วก็ใช้ไม้เป็นคันนะ ขีดตรงนี้นะ แล้วเราก็เนี่ย ฟืบตรงนี้มา แล้วเราก็ เอาตรงนี้นะแล้วก็ เอาข้างบนอีกจุดหนึ่ง แล้วก็วาดตรงนี้ นะ ฟืบ แล้วก็วาดตรงนี้นะ แล้วเราก็วาดตาหน่อยนะ ตรงนี้นะ แล้วก็เอาตัวเนี้ยฟื้ฟื้แบบนี้นะ แล้วก็เอาตัวนี้นะแล้วก็ฟื้ แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วเราก็เอาอีกนะ ให้มันเป็นฉากอันนี้สองอันเลยนะ เราก็วาดตรงนี้หน่อยนะแล้ว อันนี้เราก็ลากเหมือนกันเลยนะ เอาอันนี้ตรงนี้นะ จุดนี้นะเราก็ฟึบคำโค้งมันก่อนนะ แล้วก็ฟึบ ฟึบ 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 เอาคำทั้งสองอันเลยนะ แล้วก็คำโค้งมันก่อนฟึบ ไม่ต้องคำโค้งนะ ทุกคนรู้กันไปหมดแล้ว แล้วก็อันนี้ วาดตัวมันนะ วาดตัวแบบไหนก็ได้ เพราะว่าตัวเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ง่ายดี และเราก็วาดอันนี้ นะ อืม ขอพักก่อนนะครับ
ถ้าผมถูกรังแกที่โรงเรียน ผมบอกคุณรู้จักอาไทยสัมมกรซานหลูได้ไหม
แล้วก็วาดแบบนี้นะ ไปอีกอันนึง
ก็ผมบอกว่ารู้จักอาไทยสามมังกรพวกนั้นไม่เชื่อร้อยคนรุมอัดผมจนกว่าพี่จะมา
แล้วก็วาดลำตัว วาดขามันก่อนนะครับ
ทำไมพอคนเอาปืนมาจ่อหัวนาย
แล้วเราก็วาดลงขามันนะ
ไม่ใช่ ต่อให้มีคนเอาบาซูก้ามาจ่อหัวฉัน แล้วสั่งให้ไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นนะ ฉันก็ไม่ทำหรอก
แล้วก็วาดแขนมันต่อนะครับ ฟืบฟืบแล้วก็ฟืบ มือขออะไรเรามือกำก่อนนะ ทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มตรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้มันคือลำปืนของมันนะครับ แล้วก็เอาแบบนี้นะครับ ให้มันมีสองอันเลย แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนกันเลยนะ แล้วก็เอานี้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็นี้ก็เหมือนกันเลยนะ แค่นี้มันเล็กกว่าแค่นั้นเอง แล้วก็วาดหัวตรงนี้นะ ฟึบ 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 นี่นะครับเราทำเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย กดใต้คอมเมนต์นะครับ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบายนะครับ เพื่อนๆทั้งหลาย